สุขสันต์วันปีใหม่ไทย สุขใจพร้อมหน้ากับรายการพิเศษวันหยุด สิบสาม เมษายนนี้ แปดนาฬิกาห้านาทีสัมผัสมนต์เสน่ห์แห่งเมืองวิเศษชัยชาญ วันใหม่วาไรตี้ สิบนาฬิกาห้านาทีออกเดินทางข้ามพรมแดนอเมริกา ท้าทายสภาพอากาศรุนแรงในฤดูหนาว A Life on the Road ถนนคนชีวิต สิบเอ็ดนาฬิกาห้านาทีชมเทปบันทึกภาพเสียงอดีตสร้างจินตนาการ กับบทเพลงทรงคุณค่า โดยวงไทยซิมโฟนีออเคสตรา ณ อุทยานประวัติศาสตร์สุโขทัย สิบสามนาฬิกา บอกเล่าเรื่องราวความหมายของคำว่าครอบครัวในภาพยนตร์แอนิเมชัน มิไร มหัศจรรย์วันสองวัย สิบสี่นาฬิกาสามสิบนาทีป้าปุ้มชวนตะลุยหัวหิน สุดฟิน ถิ่นท่องเที่ยวไทย ตะลุยไม่รู้โรยเที่ยวตามใจ My Journey สิบห้านาฬิกาห้านาทีชวนผู้สูงอายุมาดูแลสุขภาพแบบองค์รวม คนสู้โรค และ สิบห้านาฬิกาสามสิบนาทีตลอนเที่ยวแหล่งธรรมชาติสุด unseen ใกล้กรุง ปากช่องนครราชสีมา เที่ยวไทยไม่ตกยุค อย่าพลาดรายการดีเพื่อทุกคนในครอบครัวทาง ThaiPBS